สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะอังกอร์กะสิมา ทำบุญสิไปใส่บาตรจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะเนื่องใน ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของอังกอร์จ้า
รับ เงินอาหารกลางวันนะครับ โดยทางโรงเรียนโรงเรียนบ้านหนองชัยนะครับจะ ทำการแจกเงินนะครับ อาหารกลางวัน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์ ไปยังผู้ปกครองนะครับ ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อไปติดต่อ รับเงิน ค่าอาหารกลางวัน กับครูประจำชั้นนะครับ ในวันศุกร์ที่แปดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สามโมงเช้า ถึงสี่โมงเช้า จึงขอแจ้งไปยังผู้ปกครองนะครับ ทีมลูกหลานโรงเรียนบ้านหนองไทยนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลทอง ถึงชั้นป หก มื้อนี้นะครับคุณครูเธอไปเอาเงิน ค่าอาหารกลางวัน กับครูประจำชั้นนะครับเวลาเริ่มตั้งแต่สามโมงเช้าถึงสี่โมงเช้า ของมื้อนี้นะครับอันขอแจ้งประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ปกครองนะครับ โรงเรียนหนองไก่ รับทราบครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวสารแจ้งประชาสัมพันธ์ที่นี้ครับขอบคุณครับ
เมาเขาไม่เขาเมาของขายนะครับ อ่าเขาเมาครับพี่น้องเขาเมาขายกันถูก อ่าเขาเมามากกันแล้วนะครับเขาเมาเขาไม่ครับเขาเมาหอมนะครับมากกันแล้วครับเขาเมาเขาไม่ขายกันถูกนะครับ อ่าสนสนใจนะครับอยากจะได้เขาเมาเขาไม่นะครับเขาเมาเขาไม่ เขาเมามากกันแล้วครับพี่น้องเขาเมาเขาไม่ขายกันถูกเขาเมาหอม อ่าสนจิตสนใจนะครับอยากจะได้ลูกจักความนะครับรถไฟวอดจอดรถนะครับ เขาเมาเขาไม่ครับเขาเมาเขาไม่ขายกันถูก อ่าเขาเมามากกันนะครับพี่น้องเขาเมาเขาไม่เขาเมาหอมขายครับอ่า
เสร็จแล้วมาผู้เดียวเนาะ ไม่แรง ยะถา โตสัพเพปูเรนโตสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถายันตันโลนตาม มานวานทานเตอายุวันโนสุขังภาลัง
โอ้ยไป ไปเดี๋ยวนี้ ไป โอ้ยเดี๋ยวนี้ โน่
บิ๊กซีเล่นฟุตบอลนะครับ บิ๊กซีเตะบอลนะครับ บิ๊กซีเตะบอลนะครับผม ออกกำลังกายครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาไหมเอาเลยเอาเลยเอาเลย เตะบอลนะครับ บิ๊กซีเล่นบอลนะครับ ตึง เอ้า บิ๊กซีเล่นฟุตบอลนะครับ ออกกำลังกายนะครับบิ๊กซี บิ๊กซีขี้ดื้อนะครับ เห็นอะไรเห็นอะไรกินยังนั่น กินยังนั่น ซี บิ๊กซี กินยัง เอาไหม เอา เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว